สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ เสาร์มื้อนี้ก็ เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเสาร์วันจันทร์ มื้อนี้ลุงอ้วน มาออกมาทงพี่น้อง มาเบิ่งสวนข้าวโพด มาเก็บข้าวโพด ไปต้มขายพี่น้องมื้อนี้ หารายได้ พอได้เติมน้ำมันขี่รถไปหาเลาะ <laughs> หาเลาะเยี่ยมยามถามข้าวพี่น้อง น้ำขอกน้ำฟาร์ม มื้อนี้บ่ให้ได้ออกไกลดอกพี่น้องมื้อนี้หาเลาะน้ำทงน้ำทานี่แหละน้ำปลาข้าวโพด น้ำไห้น้ำหน้า มาเก็บภาพบรรยากาศ อยู่เถียงไห้เถียงหน้าพญาควร เมยยัน คนที่แต่งตัวไปใส่งกงกอยู่ โอ้งัวเพิ่นปล่อยไปบ่ฮะได้ไปเบิ่งของงัวเพิ่นอยู่ ผ่านมาก็เลยแวะเลยน้ำเล่า ถามข่าวเราจักหน่อยก่อนโอ้ยฝุ่นของงัวเรา โอ้ยสวนยางเพิ่นบ่กรีดบ่มื้อนี้ พิกัดก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ยบ้าน ห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย นี่ละพิกัดมอง อยู่หมองเศร้าหมองบ้านลุงอ้วนก็ได้ ว่าไงกระท่อมน้อย กลางทุ่ง
ว่าหาเป็นตัว
เอาอันนั้น ถามข่าวอันเกี่ยวกับรถซาเล้งเพิ่นก่อนบ่ได้ อันเขามาส่งไหมซาเล้ง
บ่เดียว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อาจจะนำ อันลูกชายสิพา
ก็ลุงอ้วนที่ถามข่าวเลี้ยงซาเล้งนี่ อันนั้น เพิ่นเลี้ยงงัว มีซาเล้งพอดีมีนักต้มตุน มาหาตัวหาต้มเราเอารถซาเล้งเราไปกับมอเตอร์ไซค์ ลุงอ้วนเพิ่นว่า ได้อยู่นำบ่ได้ถ่ายรูปเก็บภาพเพิ่นเนี่ยอันกาดมือเขามาเยี่ยมมายามแหมเพราะ มีรูปมีหยังลงให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่าบุคคลอันตราย
อืมเออ
<laughs> มาหาต้มหาตัวเอารถเราไป รถรถไม่คือรถเก่าเหรอเอาควร
ไม่ก็ ก็สิอาจจะลกเก่าเนี่ยละ
กลางเก่ากลางไม่
กลางก็กลางไม่ละ
ได้ปีแล้วมอไซค์แล้วเจ้ามาติดพ่วง
ห้วยสิบ่ สิบกว่าปีแล้วติ
โอ้เขาก็ได้สิบกว่าปี เบิดงวดเรียบร้อยตัว
มันร้อยแล้ว
เออ
จบแล้ว
เบิดงวดหลายปีแล้วติ
อืม มันทั้งบ่อน อ่านว่าท่านได้ไปโอนเอา
โอ้ <laughs> เอองวดเบิดแล้ว
เรื่องงวดจบแล้ว เออ
เขาอันโอ้รถบ่อยู่นี่มอไซค์ติดซาเล้งกันบ่
เออคันแดงๆกันละคนขี่มาหน้าทุก้มือกันละ
โอ มอไซค์ มันติดพ่วงซาเล้งล่ะพี่น้อง
อืมดำแดงไม่กันสีดำแดง
พอได้ขนหญ้าเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าไม่งัว
อืม
อันคนมาต้มมาตัวก็จะเป็นคนมาใส่ดอกบ่ฮู้จักนำ
อืม
เพิ่นว่ายืมรถแน่ว่าท่านบ่เขาว่า
ยืมรถแน่ยืมรถไป
เออยืมรถไปธุระข้าวในเตีย
ข้าวแน่ เออ
เขามาจากคนล่ะ
มาครอบครัวน่ะ เพิ่งเมียทั้งลูก
โอ้บ่อยู่นี่ครอบครัวแม่ลูกพ่อลูกตินี่
สอง สองสาม เออสองสามคน
สามพ่อแม่ลูกเขาวันเถาะ
สองพ่อแม่ลูก
โอ้เขามาเอาซาเล้งเจ้าไป
อืม
โอ้ไปเลี้ยงมือแล้ว
ห่วยมันถือว่า เครื่องเย็นแล้วติ
ว้าย เอาไปได้เครื่องเดือนแล้วประมาณสองอาทิตย์เนาะ
เออสองอาทิตย์
อืมเขาอยู่บ้านเฮือนนะ
เอาเอาอยู่ อืมเดินบ้านแล้วอยู่
อยู่บ้านวะติ
ในร่างแล้วเขามันบายไปเลย ยืมรถดิ
อืมห่วยเจ้าคือใจง่ายเขาเอาไปสั่น
มันก็ว่า หาเขาสิมาหา
โอ้เขาเขาม่านลูกไส้วันเถอะ อืมว่าเขาหูจักกันกับลูกไส้
เอาว่าสิมาหาอันนี้แปะน่ะไปยืมเอาเงินน้ำ
เออ
แปะเนี่ยอันอันก็เสียไป
<laughs> โอ้ย
เอาไปมาเขาไปเลยด้วย
เอาไปมิดซีรีเลยบ่านี่
เออ
โอ้ไปบอกเล่าก้าวเราแกล้งพ่อบ้านพ่อเมืองเขาไปหรือผู้บ้านไปล่ะ
บอกแล้ว
บอกแล้ว
คนลงเฟซลงว่าไล่ให้เลยเด้
โอ้เป็นเป็นอะไรขึ้นมาล่ะกะว่า
อันลุงไทยพาไปบ้านบ้านมันอยู่แรง
โอ้จะไปแจ้งความไปแล้วบ่
มันก็บ่ทันได้แจ้งแล้ว
เออ
เพราะว่าสิไปไปบ้านมันอยู่มาแรงนี่อัน
อยู่ไสละบ้านเขาบ่นี่
อันลุงไทยกับหูจักบ้านมัน
อืม
เพราะว่ามันเมามันเคยเมารถ ลุงไทยไปส่ง พูดบ้านพรพุ่นล่ะ
เออ ไปย่างไปเบิ่งงัวดู ย่างไอ้ตัวงัว
ย่างย่างผู้ย่างของรถย่างก็เลย
<laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัว
ต้มน้ำกาแฟกัน
สิบ่ได้ขายงัวซื้อรถซาเล้งไหมบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ย่างเลยผมว่าเอาใส่ดอกข้อมา
งัวพันเอาคอกบ่ ยัง
เอาเอาเข้าหลัง
ยังยังยังจักตัวงัว เฮ้ยเฮียควร ยังจักตัวงัว
ตำหน้าตำหลัง
โอ้ย เขามาซาเล้งไปแล้วบ่มีหดอันซาเล้งที่ขนใหญ่งัวพี่น้องเอ้ยบาดนี้ นี่ เราว่าทุกแห่งซ้ำว่าซั่นเราว่า <laughs> จมอยู่นี่ <laughs> เออมันของงัวเพิ่น อันผู้มาต้มมาตัวเอารถไปก็จะมันคักเป็นเนี่ย มันก็ขายฮอดที่บ่เนาะตู้ควนเลย วิถีชีวิต แบบบ้านๆพี่น้อง ลุงอ้วนผ่านมาให้มาสวนก็เลยมาแวะถามข่าวเพิ่น เพิ่นว่า มีพ่อแม่ลูก มายืมซาเล้งไปธุระว่าซั่น รถมอไซค์รถพ่วงเพิ่น ขี่ไปอาดลาดเท่าปานนี้แหละได้สองอาทิตย์แล้ว คนเอาไปคงจักกับลูกไส้พะนะเขามาแอบอ้างมา โอ้งัวเพิ่นเสียงยี่สี่ตัว ที่แรกเพิ่นว่าสิขายเด้บักเทิกน้อย มันมีตัวหนึ่ง ยังเออมีงัวน้อยตัวหนึ่ง เป็นหมู่กันนี่ยันไม่หมู่เพิ่นเพิ่นเลยว่าบ่ทันขายบัดนี้ โอ้มีงัวน้อยอีกยังอีกตัวหนึ่ง เพิ่นขายบักตัวนี้ออกสิยังตัวหนึ่ง ยันบ่มีหมู่ เลยบ่ทันขายบ่ทันบัดนี้ที่แรกว่าสิขายอยู่ เพิ่นว่าคันบ่มี คันบ่ได้ซาเล้งคืนก็บ่ได้ เงินนำผู้เขาไปคืนก็สิ จำเป็นสิได้ขายเฮ็ดซาเล้งอยู่ดอกว่าซั่นเด้ว่า <laughs> โอ้ยไฟยังควรเลย เก็บภาพบรรยากาศทงให้ทงหน้าพี่น้อง ช่วงนี้ลุงอ้วนก็บ่ได้ไป หาเลาะเด้อพี่น้องเอ้ย หาเลาะนำฟาร์มนำคอกเปิดราคา นำตลาดนัด มื้ออื่น ตลาดนัด โคกระบือ อ่าตลาดนัดโคกระบือทาง บ้านกุดบง ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับพี่น้องมื้ออื่น เปิดทุกเสาร์วันอังคารละแต่ว่าตลาดบ่ใหญ่ดอก ลุงอ้วนไปมื้อนั้นทั้งฟ้าทั้งฝน งัวกับว่าเขา นับโตก็ได้งัวก็ได้ ว่าแน่มื้ออื่นงานฝนบ่ตกลุงอ้วนอาจจะได้เขาไปอยู่พี่น้อง ไปติดตามราคางัวอยู่ ทั้งแถบบ้านลุงอ้วนนี่ ทั้งเขต อำเภอโพนพิสัยเขต ตำบลโพตำบล ขนังมื้อนี้ โลกเก่ากลับขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับงัวต่อไปกล้วยก็สิบ่ปานใดดอก หลักๆก็อยู่กับงัวนี่แหละ โรคตุ่ม งัว พาหะนำโรคสำคัญที่สุดก็คือแมลงต่างๆนี่แหละครับแมลง นี่แหละ แม่ยังมาบินวุ่นๆอยู่ บ่ได้ดังไฟมันบ่ง่วนี่
ดังแล้ว แนวแม่ง
สิปล่อยเพิ่นตอนไหนล่ะนี่ โอ้สิไปนำซาเล้งมาแรงเตี้ย
ดังว่าเรายุ่งไร
เงาควน สิไปนำซาเล้งมาแรงเตี้ย มือแรงบ่สินำซาเล้ง
ฮะ
มือแรงบ่สิไปนำซาเล้ง
เออ
โอ้ ผู้ใดล่ะสิพาไป
อันลุงชายพาไป
โอ้ คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ลุงชายเนี่ย
<laughs> เขาเอาไปได้เป็นอาทิตย์แล้วเออครึ่งเดือนแล้วสองอาทิตย์แล้ว ผู้ครับ ซาเล้งขึ้นไปก็ได้ ห่วย ลุงอ้วนมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์สิได้ขึ้นนี่ยากอยู่แล้วหาแนวที่ขี่ ขับไปหาหญ้าก็บ่มีว่าซั่น เดี๋ยวหญ้า เที่ยวหน้า เอาเบิ่งงัว พุ่น ยายยันหัวกออกมาพุ่น ได้ยังมาส่งกันเนาะสองตายาย คือบ่ขี่ซาเล้งออกมา โอ้ย
อยากขี่อยู่นี่ล่ะมันบ่มีที่ขี่
บ่ทันได้บ่
โอ้ย
สิบ่ได้ขายงัวซื้อซาเล้งใหม่บ่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยขายงัวก็บ่ได้เพราะซาเล้งดอก
ก็ให้มัน
บักเถิกดำนี่ได้บ่ขายวะ ฮะ อายัน
ฮะ
บักเถิกดำบ่ขายบ่นี่
บ่ล่ะบ่ทันได้ขายเขาดอก
เออวันขายบ่ ผมพันว่า ไปถามมันตะกันเทียได้ขึ้นตีซาเล้ง อืม
มันเงินน้ำมันเงินเสียงได้
ไปนำเบิ่งมื้อแลงอะติ
เออ
อาจจะมันหันก็ได้ แต่ว่า
อัน เอาไปอันนั่นรถไปเพิ่นเบิ่งให้ไปถามเมื่อวานกันจักมันเอาไปใส่บุพะนะ
ผู้ใด
มีบ้าน
พยาบาลตัว
ใบอิหยัง
ใบอันที่เฮาไปอัน
ไปแจ้งความ
ไปออกไปเอาอันแหม่ไปเอารถแหม่ ที่เขามี
อืม
มีหมายเลข
ทะเบียนรถมีหมายเลขเคียงมีนั่นแหม่
มีหมายเลขเสียงยังครบหมดเลย มันไปถามเพื่อนจักมานะ
ใบจดทะเบียนรถนะ
เออ
เรื่องมองไว้มัน
ทะเบียนรถ
เอาไปใส่อู้พนะหาก่อน
ลงมองไว้แล้ว
อ้อ
โอ
ว่าคือมันหมู่มาอั่นเฮ็ดอสมเขามันจังไดผู้ซั่นเอาสนุก
้
มันยังมีมันยังมีใบเดียวสนุก
<laughs> คือว่าจังซั่นล่ะบัดนี้
ไม่ดี
สิหาหลักฐานให้เราไปยืนยันบัดนี้
เพิ่นเรียกว่าเดี๋ยวสิหาให้เบิ่งให้ใหม่ดอกว่าซั่นจังไดบ่
รักษาให้กับพวกผม
อืม
ไว้ไว้นั่น ไว้เรา
มาได้มาเก็บข้าวโพดอีกบ่
สิมาหา มาขนเอาลำกับโพดไปงัวยายเตียนเอาซาเล้งกลับก่อนแล้ว
โอ้แล้วมา
สิ
หาข้าวโพดแล้วอีก
เออสิเปียรถไถบัดนี้สิเปียรถไถมาใส่เอา
แก้เบิดแล้ววะ
บ่
ที่
นี่กัน พี่พี่นาพี่ฮืออ่านลงคุยบ้านนะลุงพง
อ่ะ เดี๋ยว โอ้ยสิมาให้กันลงพยาบาลจังได๋ โอ้ไปควรเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาถามข่าวถามข่าว พี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ไฮ่อยู่นา อันนั้น มี พี่น้องไม่เยี่ยมไม่ยามเพิ่นละ ขี่ซาเล้งเพิ่นไปเพิ่นเอามาขึ้นอยู่ว่าซั่นว่าสองอาทิตย์หรอ สั่นแล้วมีพี่น้องดีเป็นสันตัวเพิ่นก็ ให้เขายืมรถ ว่าได้ขึ้นทับปะนี่สิไปนำว่าซั่นบาดนี้
กะสิรับเลี้ยงมาเก้านั่นแหล้ว
หา เนี่ยสิขนหญ้าก็บ่มีว่าซั่น
กะสิรับเลี้ยงงัวบ่เดินเก้าอย่างสะดอก
เออ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้เข้ามา รับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ โชคดีอยู่ดีไปแห้งวัตถุผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ